ไปนะไม่ใช่กลืนง่ายนะกลืนอากาศเนี่ยอย่าคิดว่าง่ายนะครับ อย่างเช่นสูดอากาศเข้าไปทางปากเนี่ยครับแล้วกลืนนี่โอ้โหบรมยากเลยเดี๋ยวทำนี้เนี่ยเสีย อ้าวลองทำสิครับ ยากนะ เพื่อให้มันง่ายดื่มน้ำไปก่อนครับกึกกึกกึก กึกสุดท้ายอมไว้ก่อน เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปทางจมูกกลืนทั้งน้ำกับทั้งอากาศเข้าไปมันจะง่ายตรงนี้ครับท่านเห็นไหมลุงบอกเคล็ดให้เรียบร้อยแล้วทำ แล้วกลั้นนานๆนะฮะ มันจะดูเองนะฮะน้ำกับอากาศเนี่ยโหมันโคตระสุดยอดเลยแหละครับ อ้าว เกิดมาตั้งแต่ท้องแม่ปุ๊บ ร้องไห้แอะนั่นนะฮะบริโภคอากาศแล้วครับท่านทุกวันนี้ก็ยังใช้อากาศอยู่ จนกระทั่ง หายใจเครื่องสุดท้ายก็ต้องใช้อากาศเพราะนั้นอากาศสำคัญไหมครับถ้าแพ้มันจบข่าวเลยไม่รู้อยู่ไหน รู้จักกับลุงต้องไม่แพ้มันต้องรู้จักมันโอเคไหมครับโอเคไหมโอเคไหมไปหาเขาแพ้อากาศแพ้ร้อยแปดมากันมันจะอยู่ไหนครับ ไม่ได้ อ๋อนะ ขอให้พลิกขั้วโลกแห่งความคิดให้ได้ครับผม